เอาบัดท่านี่สิไปไสบัดท่า
พาไปซื้อผัก
สิไปซื้อผักมาปลูก
ซื้อผักมาปลูกไปเบิ่งผักเกาหลีว่ามีผักหยังแหน่
อ๋อ ไปทางไหนล่ะบัดท่านี่
อือ นี่ดอก
ไปไปดูพาไปดู
ถ้าเขาเขาไปในตำบล
ไปในตำบล
ยาก
ไป พี่น้องตามเพื่อนไป
มา
ตามหมักตองกับหมักเล็บแมวมา
ฮะ ไปที่รถเด่น ว้าว คนออกสู้
ตามหมักตองกับหมักเล็บแมวมา
ครับมา ตามมาครับตามมา
นี่แหละครับบรรยากาศโดยรอบทางไปร้านค้าของหมักตอง CHANNEL
มาครับตามมา
เพิ่นจะพาไปเลือกเอาพันธุ์ผักมื้อนี้ได้ฤดูเพาะปลูกแล้วเพิ่นก็จะพาไปเลือกเอาผักมาปลูก ไปเบิ่งราคาผักกันพี่น้องว่าราคาเท่าใดแต่ละต้นแต่ละต้น พี่น้องเห็นแล้วสิตกใจ <laughs> บ้านเรามีแต่ไปขอกันมาปลูกบ้านเขาซื้อเอาเด้อบ่ได้ขอกันนี่คือบ้านเรานี่ <laughs> ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเดี๋ยวไปดูราคากันแล้วงง เดี๋ยวจะพาไปดู ไปตามไปแม่นหยังล่ะทางหน้าฮะ
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเขาเอิ้นหีบศพครับ
หลุมศพหลุมศพว่างั้นเถอะหลุมศพคนจีนแบบในหนังจีนเราน่ะลักษณะเดียวกัน
ไว้ใส่
ส่วนมากตายก็จะฝังเผาคือกันกับบ้านเราน่ะฝังนี่จะเยอะ อยู่ตามภูนี่ว่ามันมีซุภูว่าเจ้าที่วะผู้มักย้านผีอะบ่มีที่อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มามันก็ชินเนาะมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ต้องอยู่
งามบ่ครับ
แกะสลักหินอ่อน
หินอ่อนไหมครับมาครับ
ไป ตามหมักต้อง CHANNEL ไป ตามเพิ่นไป
โรงเรียนเกาหลี
โรงเรียนภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไร
ฮักอยู่
ฮักกะโยนี่โรงเรียนเกาหลีครับ โรงเรียนบ้านเขาเจ้า บรรยากาศดีดี
เหนือรถไฟมา
บ่ค่อยได้มากิจกรรมกลางแจ้งคือบ้านเราปานใดดอกอากาศมันหนาว
รถรถ
ห้วยตรงไปทำแม่ต้องได้มาแล้วก็เดะ
ใช่บ่
โอ้มันโนนว่ะอ้ายขี่ยากว่ะไปไปตัวเลี้ยวมาเฮ็ดหยังซั้น
เดี๋ยวพามาเบิ่งโรงเรียน
อ๋อ
เอาไปโรงเรียน
ต้อง CHANNEL พามาเบิ่งโรงเรียนหมากเล็บแมวบ่รู้เรื่องพี่น้องเอ้ย
ถึงม หกนะครับนี่ ตั้งแต่อนุบาลม
ถึงเท่าใดก็
หก
อ๋อ
เรียนม หก
โอ้โหคือลงมอแรงเดี๋ยวบัดท้ายหัวตักลงนี่ซะเลย
โรงเรียนสิงโต
ไป
เรียเรียนไม่ออกงานไปก่อน
ต้องใช้ ไป
รถมาเด้อ
ต้อง CHANNEL สิพาเข้าไปในเมือง คือกันกับบ้านเราพี่น้องให้อยู่วันหยุดก็หยุดคือกันวันอาทิตย์ อยู่ธรรมดาเนี่ย ก็สิพาไปเบิ่ง บรรยากาศในเมือง ส่ำหมู่บ้านหมู่บ้านเรา
ย่าน
หมู่บ้านชนบทเขานี่ว่ามัน พูดถึงว่าดูความเจริญ เหมือนอำเภอบ้านเรา
ตอนนี้ก็ นี่ครับสถานีตำรวจก็มีนะครับ บ้านนี้พอ
สถานีตำรวจภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าหยัง
เรื่องสั้น
ขยองซัน เออขยองซันสถานีตำรวจ
ตามมาโหลดครับได้เบิด
สนใจมาใช้บริการได้ ผู้ใดมัก ไปตามไป พู้นแล้วมักต้องเพิ่นอยู่ทางพู้นแล้วมักเล็บแมวอยู่ถนน เอ้าร้านตัดผมวันอาทิตย์ปิดตัวนี้ โอ้ยว่าจะมาตัดผมเนี่ย ตามไปตามไป ไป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  มาแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาถึงใน เขตนี้น่าจะเป็นตำบลเนาะ
ตำบลเขา
ตำบลถือว่าเจริญ เจริญเจริญไปหมดแหละพี่น้องอยู่เกาหลีนะ ว่าจะไปเขตใด ความเจริญมันกระจายไปหมดเขามันบ่ได้จุกอยู่หม้องเดียวเหมือนบ้านเรา เขากระจายความเจริญไปทั่ว
ไปนั่นครับ
ไปไปร้านพักก็ไปไปไป ตามบักต้อง CHANNEL ไป หมากเล็บแมวขี่นำก้น วันนี้จะพามาดู ผัก ผักที่เขาเพาะมาขาย มาดูว่าจะมีผักอะไรบ้าง นี่เยอะครับผักแต่ละชนิด ผักไทรมะระ มีทุกอย่าง อยากได้ผักอะไรมาเลือกเอา จะดูราคาผัก มีผักอะไรบ้าง อีโกอีโก อีโก ผักอะไรบ้าง ผักสลัด
กูซู ต้นละพันหนึ่ง
กูสู้ ผักสลัดเหรอ
เออเอาวะนี่
เอาเอานี่เอานี่กับนี่
อืมผักคะน้าวะคือวะ
ผักคะน้าแล้วถามเราเบิ่งก่อน
นี่ผักใส่ก็มีเหรอเดี๋ยวสิโอ
안녕하세요ผักหอมป้อม โอ้ผักอันนี้ตัวนี้ผักกันที่อยู่นงยอบตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็ผักที่อยู่นงยอบช่วง
ผักหอมป้อมไปก่อน
ผักหอมป้อม
ไอ้มีวิว얼마예요?
천 원.
천 원이요?
อืมพี่น้องเบิ่งผักหอมป้อมต้นต้นหนึ่งต้นละพันวอนคิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณยี่สิบห้าบาท
หกสิบ ยี่สิบห้าเนาะ
ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท ถ้าตีไปร้อยละสามบาทคือจั่งสมัยแต่ก่อนนี่ก็ต้นละสามสิบบาทพี่น้องเบิ่งผักหอมป้อมบ้านเรา <laughs> อยากว่า
นี่นี่
อันนี้ผักหยังนี่ผักกาดหินผักอิหยังออก
ผักกาดหิน ออกหิน
ผักกาดหินบ้านเราล่ะพี่น้องตัวนี้
ใช่ผักกาดหิน
มีบ่ทันได้รู้ราคาหมากต้อง CHANNEL เพิ่นจะถามราคาดอกผู้เพิ่นคล่องภาษาอยู่โดนแล้ว
อยู่จนเฒ่าแล้วครับ
อยู่จนเฒ่าแล้วสิบกว่าปีแล้วเพิ่นอยู่ เมียซื้อไว้ท่าแล้วรถรถเข็น
ตัววีแชร์
<laughs> รถวีลแชร์เมียซื้อไว้แล้วรถวีลแชร์คันหนึ่งสำรองไว้แล้ว L นี่เสียแล้วมั้งนี่
เอานี่ผักรวมเพิ่นได้หยังซั่นมีสลัดมีนี่เอาบ่
บ่เขาเจ้าตัดมันเหลือ
รวมนี่
ซามูนิมโยมิเกะมันใหม่อยู่
이거 한 줄 여섯 개
อัน
천 원.
천 원이요?
이거 요렇게 오천 원 해놓은 거 모듬 쌈.
ต้องจักต้นเท่าใดเกาะ
이
매운맛 나는 거.
이거는 얼마예요?
그러니까
다.
다
네.
โอ้มานาโยเด้อต้อง
둘, 넷, 여섯.
다.
어, 다
아니요.
เออ
잠깐만요. 아, 잠깐만요.
เอาจักต้นจักบาท
이거 하나 얼마예요?
이렇게 한 줄에 천 원.
아, 천 원.
응.
เท่าใดเกาะ
แถวหนึ่งแถวละพัน
แถวละพันบ่
เออ
두 줄?
เอาจักห้าแถวนี่ก็ได้ต้อง
두 줄?
เยทูจุนคนได้หลายอันนะ 고추 미 매운 거 어디에요? 매운
매운 거.
네, 고추.
매운 거.
ต้องแถวเท่าใดแถวละพันบ่
네.
คือเอาน้อยแท้
เดี๋ยวเอาหลายอย่างเหรอ
เอาค่อยค่อยค่อยหารกันก็ได้ซื้อเอาเลยกุชูแมวโย
이건 무슨 꽃이에요?
청양.
청양
응.
열 포기라고.
ยายมาขายโอ้เบิ่งผักผักใส่เรานี่
ปาดมาเบิ่งผักทางพี่พี่น้อง ผักใส่อันนี้มะระใหญ่น่าจะต้นละพันห้ามั้งตัวนี้
ผักใส่ใหญ่เพิ่น อืม
พันห้าผักใส่ตัวหนึ่ง
แต่ตัวนี้
คิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณพันห้าเท่าใด
สามสิบ สามสิบกว่าบาทสามสิบสี่สิบ
สี่สิบห้าบาท
อืม
ผักใส่ตัวหนึ่งสี่สิบห้าบาทเบี้ยมันพี่น้อง นี่ก็จะผักใส่ภาษาเกาหลีว่าหยัง
จักเดี๋ยว이거
여주
얼마 여주 얼마요?
이천 원.
이천 원이요?
네.
เอาสองต้น
โอ้ แม่ใหญ่นี่ขายแพงว่าถ้าถามยายน่ะต้องยายยายนี่ขายถั่วลันเตาอันนี้ก็จะเป็น
น่าจะเป็นหมากบวบ
บวมแตงเนาะต้องพี่ถ้าผักใส่หน่อยพี่ต้องนี่ผักใส่หน่อย
นี่ตำกุ้ง
นี่ก็ข้าวโพดก็มีพี่น้อง อกซูซู อกซูซูแม่นบ่ข้าวโพด
อืม
อืม
อันนี้
เผ็ดบ่เผ็ดเดี๋ยวถามเลาเบิ่ง ซื้อเที่ยเดียวมันจบไปเลย เอามันออกรุ่นเดียวไปโลด
이거 매운 거예요?
응?
고추 매운 거
오백 원.
매운 매, 매운 거예요?
매운 거는 저쪽에 있어요.
아
응. 매운 거 여기.
อืม
매운 거 얼마예요?
แม่ใหญ่นี่ขายแพงเดะต้อง <laughs>
삼백.
ซุม ซุมบอกขายแพงขายถูกอีกเดะ
ตัวละสามร้อย
ถ้าถามยายนั่นต้อง
เอาโล
เสีย
คือกันนี่แหละ
네.
เอาเอาเอาจัดเอา
몇 개?
นี่เป็น
네 줄?
เนจุนเนี่ย
네 줄?
เนี่ย
จักต้น
หนึ่งสอง
แมวโย่น่ะ
매워요.
เยะ
ยี่สิบต้น
ยี่สิบต้น
음, 이십 개.
เอาคะน้าคะน้าคะน้าเนาะ 사모님요 이
양배추.
얼마요?
양미추 몰라요.
얼마냐고?
응, 빅저 빅저 사모님요.
어, 뭐?
이거 한 줄에 천 원.
천 원.
응. 한 줄에 천 원.
얘네들 알고
เอารูปมาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยบ่รู้
아니, 양 배추 알아, 얘네들.
알아?
양배추. 알지? 이거 빨간 거.
แม็กมา
เอ้าน้องแม็กจะไปไหน
그거야 이거.
โอ้กะหล่ำ
อ๋อ เดี๋ยวลอง
맞다고?
อ๋อ 사모님요.
저거는 그냥, 응? 쟤는?
예. 안 똑같아요.
어, 쟤, 어, 쟤, 쟤는 뭐냐면 브로콜리.
ต้องต้องสิบอกเราตัวนี่
잠깐만. 아, 브로콜리는
브로콜리 달려.
이거,
โอ้ผักกาดดอกต้อง
이거, 어, 쟤는 이거.
ต้องบ่แม่นต้อง
내가 보여줬어.
ต้องคนละอัน
그냥 이파리 먹는 거?
เนี่ยคือยังหมกเลย
이거 이 파리.
โอ้เย่เย่นี่
응. 걔 그냥 이파리 먹는 거. 이, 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 얘 이거 먹는 거.
เนี่ย
어, 이거.
อืม
어.
แม่นบ่
비슷비슷하게 생겼지? 다? 비슷 비슷?
응.
ตัวนี้มันแม่นอิหยัง
비슷비슷.
몇 개?
กินใบอันน่ะ
ตัวนี้บ่
เออ
이거?
เอาอ่อนไหม
ไม่เกี่ยวไม่อยู่
아, 한 줄 천 원.
หันจุนชะนอน
응.
เอาเบิดนั่นต้อง
เจ้าละพัน
이거? 이거면 돼?
เยอะ
เย่
응.
ต้นมันกี่ไร
บ่มันงามมันอยู่ที่ปุ๋ยเรา
อ๋อ
ผักกาดหินเราส่ำนั้นพอบ่เหลือแหลกแล้วส่ำนั้นก็ได้แต่หนูนาปลูกบ่กี่ต้นเลย
저 건 안 사?
อืม
เอาเอาโอเคเอาส่ำนั้นล่ะ
ไอ้
저거.
มะเขือเทศ
응?
ไม่ใช่
괜찮아?
เอาอยู่บ่ผักไส่แหมผักไส่
เอาอยู่
เอาไหมเอาไหมเอาเอา
ต้น
เอาเอาไปเที่ยเดียวจะพากันไปไหนแม็ก
ไปตลาด
โอ้ไปตลาดนั่นน่ะกว่าจะจบทำมันหนักจริงๆ
ไอ้ซ่อนขาดพันหนึ่ง
เท่าเท่าไหร่โอ้
ขาดพันหนึ่ง
มีอยู่มีอยู่
하나
ขาดละ
천 원.
เย่
응.
เดี๋ยว
พ่อว่าเทสโย
อืมโอเคแล้ว
เอาโอเค รวมนี่ทั้งเบิดเท่าใด
หมื่นสี่
หมื่นสี่
อืม
คิดเป็นเงินบ้านเรา
สี่ร้อยบาท
สามร้อยสามร้อยสี่สามสิบสองสี่ร้อยยี่สิบบาทพี่น้องนี่หมดนี่ จัดไปแล้วครับน้องต้อง ลดคอร์สในครอบครัว
แม็กไปไหน นี่บ่
หลังจาก ซื้อพันธุ์ผักกับเดินนงยอบซื้อของเสร็จแล้วพากันกลับพี่น้องมาครับ กลับไปหาปลูกผัก ปาดของ <laughs> หยังอิหยังเนี่ยแหละคือหลายแต่น่ะ โอ้ยขาดบ่ได้เนาะเพิ่นเนาะ เมกจูเมกจู
โอ้หนักดีว่ะ
<laughs> ไปไปยาวไปไหวบ่ถือไหวบ่
ไป
ไป กลับบ้านเฮาทีนี้
ไปไป
ไป
นี่เพื่อนเมียบ้านของ
นั่นล่ะศาลากลางบ้านเขาเจ้านี่หม้องปะหอกระจายข่าวบ้านเขาเจ้า เกาหลี อยู่จนสร้างคอนโดอยู่ตรงนี้แล้วค่อยกลับมา โอ้ย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนจะตก หกโมงฝนตกมื้อนี้ ตกมื้อนี้กับมื้ออื่น อากาศก็ เย็นเย็นนะส่ำห้องแอร์บ้านเราล่ะตอนข้างนอกนี่ใส่เสื้อกันหนาวบ้านเราน่าจะร้อน เดือนสี่เดือนห้า
ดีดี
อืม
ครับ ผัก ซื้อมาแล้วครับต้นบักพริกครับมีพริกกับตัวนี้เอ่ออิหยังวะ
ผักกาดหินน่ะผักกาดเขียวปีบ้านเรานั่น
กาดหิน
ทั้งเบิดนี่เท่าใดก่อนฮึ
ทั้งเบิดนี่หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
สี่พัน
หนึ่งหมื่นสี่พันวอน
แม่นแล้ว
คิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
ตีไปสี่ร้อย
อืมตีไปสี่ร้อยไปสี่ร้อยกว่าบาทได้ส่ำนี้
สี่ร้อยละเพราะว่าหมื่นละสามร้อยเนาะ
อืม แต่ผักไทรใหญ่ผักไทรมะระ
ใส่ใหญ่ครับตัวนี้สิไปปลูกข้างหลังเอ้าบักพริกขึ้นมา
มะระใหญ่เลยล่ะ เอาพอดีได้ถือว่าได้แถมมาต้นหนึ่ง
พริกเราปลูก
ต่อไปสิได้ทำการ
ปลูกแซมนี่ก็ได้มั้งพริกแหม
เออเอาลงลึกๆนี่ต้องมันอมเหงามัน เหงามันลอย
นี่นะครับปลูกไว้พอบ่ได้ซื้อเขา คันได้เพิ่นได้ไปขึ้นห้างแล้วว้าย
บ่ได้ดอก
ขายเป็นขีดเนาะ ขีดละหกสิบบาทลองเบิ่งตั่ว
อืม ปลูกกินเอานี่ล่ะ
ปลูกกินเอาสบายใจพร้อม
เอ้อห่างส่ำนี้พอดีแจ่มแจ่ม
ปลอดสาร